นี่แหละครับวันนี้คุณครูมนัสก็มา ทำระบบไฟแล้วครับผมวันนี้ก็พอดี
แต่ตัวยาก
แวะมาเห็นเด็กไฟฟ้าครับกำลังเข้มหมดแล้วพี่เห็นยังนี่เจ้า เห็นยังนี่เคยยังนี่
งานครับ
บางงานบอกว่าเขาเห็นสายยังนี่
สายไฟครับ
สายไฟ <laughs> ขนาดเท่าไหร่ครับพระเอก
เอาไว้อีกครับ
ขนาดเท่าไหร่
1 คูณ 4ครับ
1 คูณ 4เนาะ นี่แหละครับ ก็คุณครูมนัสแล้วครับวันนี้พอดีแวะเวียนมาทันผมทันทหารก็เลยเห็นครูมนัสกำลัง ทำไฟแล้วครับพาเด็กๆทำไฟแล้วครับนี่ก็เด็กปวสเด็กปวสปได้ดิปวชหรือปวสดิ
แต่มันมี ตัวไหม เอายึดให้แน่นเลยยึดให้แน่นเลย
ฮะ ปวสโอ้หนาถือปวชเลยพี่ปวส2หรือปวส1นี่ปวส1ว่าหน้าตาคือเด็กหน่อยแล้วพี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับกำลังเคร่งครัดแล้วครับครูมนัสครับ
โอเค
ตอนนี้จะให้เด็กทำอะไรครับครูมนัสพูดหน่อยครับ
ติดมิเตอร์ครับติดมิเตอร์บ้านพักท่านผู้อำนวยการครับ
ติดมิเตอร์ใช่ไหม อ๋อครับครับ
หลังจากที่มาติดมิเตอร์ไว้หลายวันแล้วครับเพิ่งหาสายมาต่อเข้าไปที่ตู้เมนครับ
อ๋อโอเคครับอ๋ออันนี้ก็ใช้ขนาดเท่าไหร่ครับให้ความรู้หน่อยครับเรื่องของขนาดมิเตอร์ครับ
ไอ้นี้ใช้บ้านผู้อำนวยการมีเครื่องปรับอากาศ2เครื่องก็มิเตอร์ประมาณ15แอมป์ทับ45แอมป์ครับ
ครับ อ๋อ15แอมป์นับ45แอมป์
ครับผมครับ
ครับผมอ๋อนี่ก็ได้ความรู้แล้วครับ
คือถ้าใช้มิเตอร์ขนาดเล็กก็ได้แต่ค่าไฟมันก็จะสูงการหมุนของมิเตอร์ก็จะแรงขึ้น
อืม อืมอืม อ๋อเราคำนวณจากแอร์ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือ15แอมป์
จากโหลด
จากโหลด
ถ้าที่บ้านมีโหลดเยอะก็จะใช้มิเตอร์ที่มีขนาดโตขึ้นครับ
อ๋อ แล้วการต่อเข้าไงครับนี่ต่อเข้ายังไงต่อเข้าสายไฟ
ก็ต่อเข้าตามไดอะแกรมครับบางยี่ห้อก็จะเข้า1 ออก3 แล้ว2ออก4แต่ของยี่ห้อไดชิก็เข้า1
อ่า อ่า
2ออก3 4ครับ
อ๋อมันแล้วแต่ยี่ห้อด้วย
ลาย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อหลักการคือ
บางครั้งช่างไปจำเอาต่อ1 2ออก3 4มันจะเกิดการ short circuit ได้ครับต้องดูไดอะแกรมที่ฝาปิดมันมีไดอะแกรมครับมีวงจร
อ๋ อบางทีมัน อัน นี้คืออะไรนะ
อันนี้ของไดชิครับ
ไดชิก็คือ
ครับไอกิโลวัตต์ hour meter เครื่องวัด
มันต่อไงนะต่อเมื่อกี้พูดใหม่นะผมฟังไม่ทัน
อ๋อ
เข้า1 2ออก 3
มีสายลายเข้านะครับ
1 2 3 4
line neutral 1 2ไฟเข้าบ้านแล้วออก3
อันนี้ไฟเข้าบ้าน
4 ครับ line
3 4นี่ 3 3 4 เข้าบ้านแล้ว 1 2เข้าบ้าน
3 neutral 4 1 2ครับมาจาก main 3 4 เข้าบ้าน
อ๋อโอ้และที่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งที่ว่าเข้าอีกแบบหนึ่งคือ
ก็คือเข้า1ออก3 line neutral เข้า2 ออก 4 สลับครับ
อ๋อเป็นสลับอ๋อ1 1 3 กับ2
ครับ
4 แล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วครับ
ครับครับ
ได้ความรู้แล้วครับก็
ระวังมีไฟนะตัวนี้
จบไปกับคลิปนี้แหละครับ
ไม่เดี๋ยวพันไว้ก่อนเอาสายต่อเข้าในบ้านเรียบร้อยก่อน
นี่แหละครับ นี่แหละครับของแท้แล้วครับนี่กับเด็กๆครับนี่ปวสหน้าตาจิ้มลิ้มครับนี่ครับนี่อ้าวทรงภูมินี่แหละครับผมนี่นักศึกษาทรงภูมิอยู่ปีไหนลูก
เตรียมพิเศษมา
เอาพอแล้วเอาแล้ว
ปีไหนเราเจ้า
ไม่เตรียมพิเศษ
ปีไหนเราป
ปีหนึ่งครับ
ไหนยังเมื่อกี้
ฮะ ปีหนึ่ง
แม่นครับ
โอ้นี่แหละครับทรงภูมิก็เด็ก
กูครับ
สุดยอดแล้วครับของแท้แล้วครับคนนี้ครับทรงภูมิ
ฮะ
ทรงภูมิวันนี้มาทำอะไรลูก ทำอะไรนี่วันนี้เรามาดูงานบ่
สอดหนังโอ้ย
ใช่ครับดูนานครับ
ดูงาน
ต้องพับสายก่อนสอด
ทรงภูมิดูงาน ทรงภูมิดูงานคือมันละเอียด สั่งครูนัทนะสั่งครูนัทนะ นี่แหละครับลูกศิษย์รักของครูนัทแหละครับขี่จักรยานหาจักรยานมาเห็นกับทรงภูมิมันขี่เป็นล้อเสืออยู่
ให้ไปหาให้ไปตามครับ
เมื่อนั้นครูเมื่อนั้นแล้วโจทย์หาจักรยานเราไผขี่จักรยานเราไปว่าสันเจ้าวะ
บัวครับไปอีกทีครับ
บ่ได้ขี่ไผขี่ควินเจ้าขี่จักรยานไผสัน
ขี่ไม่ได้เพราะผู้
เจ้าขี่จักรยานไผมัน
เอาจากการนั้น
บ่
แม่นครับผู้
อ๋อของเจ้าบ่
บ่แม่นบ่ผมครับ
อ๋อ เจ้าขี่ของไผมื้อนั้นที่เจ้าขี่นะ จักรยานไผ ของครูมนัสอยู่บ่หรือของคนอื่น
ครูมนัส
เออ เรานำหาจักรยานเราเดี๋ยวจริง เรานำหาว่าไผเอายานเราไป เจ้าขี่ไปรอเบิ่งสาวมันวะ
บ่แม่นนะครู
อ๋อ โอเค โอเค บ่แม่นเนาะ โอเค โอเค เจอแล้วเนาะครับ จักรยานนะครับ เจอแล้วเนาะ ชอบพูดไป <laughs> นี่แหละครับ ก็จบไปกับคลิปนี้แล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่นะครับ มาเรียนกันเยอะครับ ที่แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังกับวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลนะครับ กับแผนกวิชาช่างไฟฟ้า